สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมควักไร่ฟักทองสี่สองหกกันนะครับแปลงนี้ผมปลูก เนื้อที่ประมาณสิบสองไร่นะครับหรือว่าประมาณ สองพัน กว่าหลุมนะครับผมปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูกรดน้ำแต่ก็ มามีอุปสรรคบ้างนะครับทางใต้ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ ก็ ลำบากกัน นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็แล้งมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับ ก็มาดู ติดดอกออกผลก็ลูกโตแล้วนะครับตอนนี้ก็ลูกก็อยู่ที่ประมาณ สองกิโลขึ้นแล้วนะครับเป็นลูกดกนะครับ ตรงนี้เป็นกองเลยนะครับกับฟักทองสี่สองหก ถ้าใครสนใจ จะปลูกก็ปรึกษาได้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม